โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารมีความสนเดินทางไปกับรถท้องถิ่นเที่ยวลำพูนที่ สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารเชียงใหม่ ปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีตั๋วใช้ในการสั่งและเป็นสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ
โอเคแล้วมาครับรถธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางตะพานหินครับ ก็ไม่ได้สี่ศูนย์แปดที่นี่นะครับมาบางมูลนาก ส่วนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าตามหลังสองหนึ่งหนึ่งมาครับมาส่วนรถเร็วเอส่วนสองหนึ่งหนึ่งตามหลัง หนึ่งศูนย์เก้ามาครับมาไล่ๆกัน วันนี้ต้อมนะครับสี่สองสองศูนย์ครับมาต้อม
รักเหลือเกินแต่มันเดินด้วยกันไม่ได้ลูก ขออนุญาตมอบเพลงนี้ให้สำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วกันนะจ๊ะ
อ้าวสี่สี่สองสองครับมาต้อม
ที่ที่ผ่านบางมูลนากที่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านและลงจากขบวนรถนี้ด้วยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่สองรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่สองหนึ่งเจ็ดรับส่งผู้โดยสารกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน มีตั๋วใช้ในการสั่งและประเภทสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยด้วยครับ
สี่ศูนย์แปดครับอ่า ครับตาแถวนี้เลย
ที่นี่หาดบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารไม่เข้าส่งจะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านก่อนลงจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งรถท้องถิ่นเที่ยวล่องคนที่
สองหนึ่งหนึ่งก็ออกมานะครับมา รางสอง
สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารสายเชียงใหม่ปลายทางสายนครสวรรค์ มีตั๋วใช้ในการสารและขึ้นจากสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้บอกให้บางมูลนากไปแล้วส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลางชุมแสงขอความปลอดภัยครับ
โอเคต่อไปครับรถท้องถิ่นในที่สี่ศูนย์แปดครับแล้วก็สองหนึ่งครับแปดครับสองขบวน